โอเคครับผมก็สวัสดีกันท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ หาเพชรได้มาสามร้อยแล้วนะครับ จาก พี วี พี นะครับ ที่เพิ่งรีมาเมื่อตะกี้นะครับ แล้วก็ในการ์ดสะสมนะครับ คือผมก็หาได้แล้วครับอีกสามร้อยแล้วก็จะมาสุ่มกันนะครับ เพื่อที่จะหาตัวธาตุมืดตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็น สามร้อยครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ เออ ก็มารอดูกันว่า มันจะได้หรือเปล่านะ <laughs> คือผมยัดไปเก้าร้อยเพชรเลยนะครับ เพราะว่าอยากได้จัดนะยมทูตมืดเนี่ย ป้าบ เทพยุทธตัวแรกเลยว่ะเจ็ดดาว เออ กรรมการแจกใบเหลือง เฮ้ย เลื่อนหิมะ เฮ้ย ตอนนี้ขอธาตุมืดอะไรก็ได้ได้ปะ <laughs> ผู้อัญเชิญน้ำแข็งแดเดียล หัวขโมย อมยิ้มกะโหลก โอ้โห อย่างเกลือ แมวกวัก โอ้โห หมดแล้ว ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไม่เหลืออะไรนะครับ อืม เกลี้ยงนะ เออ แม่งโคตรเกลี้ยงเลยว่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับสุ่มก็ โอ้เหี้ย เกลือจัดอะ โคตรเกลือเลย ก็ไม่มีอะไรจะบอกว่าเกลือครับ